การตลาด สำหรับร้านอาหาร รีสอร์ทหรือโรงแรมในพื้นที่ห่างไกล ทำยังไงให้ขายดีมาดูกันนะครับ นะครับ สำหรับร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ทในต่างจังหวัดนะครับ ก็คือ บางทีในพื้นที่ไกลๆอย่างเงี้ย การตลาดออนไลน์เนี่ยเราก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วต้องทำทุกช่องทางทั้งออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการตลาดออฟไลน์นะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ซึ่งเราควรจะให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่า จุดออฟไลน์เนี่ยถ้าเราทำเป็นหรือเรารู้เทคนิคเนี่ยจะสามารถสร้างยอดขายให้กับร้านอาหารของเราหรือว่าธุรกิจรีสอร์ทของเราได้มากเลยนะครับมาดูกันนะครับ ก็เคล็ดลับก็คือ เวลาเราออกโปรโมชั่นต่างๆมาเนี่ยครับเราก็ควร วางแผนงานเตรียมตัวนะครับแล้วก็สร้างสื่อสร้างป้าย ไวนิล <coughs> ป้ายผ้า ป้าย พี พี บอร์ดต่างๆนะครับไว้สำหรับ แปะตามจุดเด่นๆพื้นที่เด่นๆสำหรับ พื้นที่ที่เป็นร้านอาหารของเรานะครับหรือว่ารีสอร์ทของเรา เช่นรีสอร์ทบางที่อยู่บนเขารีสอร์ทบางที่อยู่บนเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ควร วางแผนนะครับแล้วก็ทำโปรโมชั่นต่างๆ ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มหรือว่ามีกิจกรรมอะไรพิเศษอย่างเงี้ยเราก็ทำแล้วก็เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะครับนำไปติดตั้ง ตามจุดต่างๆที่สำคัญณบริเวณนั้นๆเช่น ร้านอาหารเราอยู่แถวเขาค้อนะครับร้านอาหารเราอยู่แถว เกาะช้างร้านอาหารเราอยู่แถวเกาะกูดอย่างเงี้ยนะครับเราก็วางแผนในการทำโปรโมชั่นให้ดี นะครับ ออกแบบคิดโปรโมชั่นอาหารเครื่องดื่ม กิจกรรมต่างๆนะครับ เราไปติดแยกเราดูเลือกแยกที่ว่าเออแยกไหน ที่ว่านักท่องเที่ยวชอบไปรวมกลุ่มกันหรือขับรถผ่านบ่อยๆนะครับหรือว่าเป็นทางผ่านเป็น junction ที่น่าสนใจอย่างเงี้ยเราก็ไป ติดไว้ดักไว้ในทุกจุดนะครับ เพราะว่าบางที่เนี่ยเช่นมีรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ผมได้เคยไปทำเนี่ยอยู่ที่เกาะกูดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ ไม่ค่อยมีใครทำใครสนใจนะครับ พฤติกรรมนักท่องเที่ยวก็ชอบขี่มอเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เล่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอขี่ไปนานๆเขาก็เกิดการหิว เกิดการกระหายอยากดื่มน้ำดื่มแอลกอฮอล์อยากทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เตรียมตัวรองรับสำหรับเขาเพื่อเปิดโอกาสให้ร้านเราเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพราะว่าเวลาคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน เขาก็มองเห็นป้ายในระดับสายตาบางทีคนไปท่องเที่ยวเขาก็ไม่มีเวลาเล่นโทรศัพท์เขาก็ไม่ได้อยากจะเล่นอยู่ตลอดเวลาเขาก็อยากท่องเที่ยวไปอย่างเงี้ยนะครับเห็นป้ายเขาก็ไปตามป้ายไปตามลูกศรเลยนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่จะสามารถเพิ่มยอดขายให้กับ ร้านอาหารของเรา รีสอร์ทของเรา ได้นะครับ ผมก็ได้ลองทำมาแล้วก็ ค่อนข้างจะใช้ได้เพิ่มยอดขายต่างๆได้ดีนะช่วงนั้นยิ่งถ้าเราวางแผนงานให้ดีติดตั้งป้ายให้เรียบร้อยก่อน high season หรือว่าเทศกาลการท่องเที่ยวหรือว่า long weekend ต่างๆวางแผนให้ดีเลยเนี่ยเราจะได้ยอดขายที่ดีนะครับยังไงเพื่อนๆลอง นำไปใช้ดูที่ร้านอาหารหรือว่ารีสอร์ทของท่านนะครับ ถ้าชอบใจวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ